สวัสดีค่ะทรายค่ะ วันนี้นะคะจะมาเปิดกล่อง อันนี้อีกแล้วกล่องชมพู PAMBOX นะคะ กล่องนี้เพิ่งส่งมาทรายเพิ่งไปรับมาจากนิติเอง มาแกะไปพร้อมๆกันเลย อันนี้เป็นของเดือน July นะคะ เดือนกรกฎาคม แกะพร้อมกัน ยังไม่เห็นเหมือนกัน ที่การ์ด ด้านหลังมีเขียนมาด้วยว่าสวัสดีค่ะสาวสวยทุกท่าน PAMBOX สัญญาว่าจะมอบโลกแห่งความงามทั้งหมดให้คุณค่ะ <coughs> อย่างในเดือนนี้จะเป็นแบรนด์ไกลจากสวิตเซอร์แลนด์ แล้วพาดผ่านไปถึงอเมริกากระโดดมาที่เกาหลีใต้ หวนกลับมาจบที่สยามเมืองยิ้มนะคะ อืม เยอะจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลายประเทศที่เขากล่าวมามีผลิตภัณฑ์ใดบ้างทาดา ตามนี้ ก็จะมีเป็น บิซูบิซู มีหาน มีสวิตไลน์ แล้วก็มี แอล เอ Girl ค่ะ ดูในกล่องเลยดีกว่า เป็นกระดาษสีดำเหมือนเดิม แปะ ลายลิปสติก ยังไม่ได้แกะเหมือนกัน ไอ ข้างในมีอะไรเนี่ย voucher เป็น voucher สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทของบิซูบิซูค่ะ voucher นี้ เมื่อซื้อ Love Blossom Brightening Foundation Powder จะแถมฟรี Love in Leopard Lip Gloss หนึ่งชิ้นค่ะ ก็คือถ้าเราซื้อแป้งก็จะได้อันนี้ฟรีโดยนำ voucher นี้ไปใช้สำหรับ การซื้อแป้งเพื่อรับลิปกลอสเป็นตัวแถมนะคะ แล้วก็ในนี้มีมาให้เป็น บิซูบิซูเป็นแป้งตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวโปรดของทรายใช้หมดไปตลับหนึ่งแล้ว แล้วอันนี้ เป็น ของหารนะคะ เป็น Jasmine Natural Body Lotion ค่ะ Jasmine กลิ่นมะลิ หอมอะคราวก่อนเดือนที่แล้วจะเป็น เป็น massage oil กลิ่นมะลิ อันนี้มาเป็น body lotion มีอะไรอีก อ่า อันนี้เป็น Swiss Line นะคะ ครีม Rich ตัวนี้ก็มาจากสวิตเซอร์แลนด์ และตัวสุดท้าย อ้า กรีด <laughs> ได้อันนี้ใช้จริง แอล เอ Girl ค่ะ เป็นลิปสติกไซส์จริง ได้สีอะไรมาวะ ชื่อสี Romance นะคะ ลิปสติกอันนี้ก็จะเป็นตัวที่มาจากอเมริกานั่นเอง มาแกะดูกันว่าสี Romance จะเป็นสีประมาณไหน เฮ้ย เฮ้ย งามมาก เชื่อว่าหลายคนกรี๊ด เป็นสีม่วงพลัม เป็นสีที่เก๋จริง เขาปาดให้ดูเลยนะ งามไหมล่ะ แอบทาเนื้อลิป พิกเมนต์เข้มข้นเลยค่ะ ติด แต้มนิดเดียวติดแล้วอะแต่ปากทรายอาจจะมีสีลิปอื่นลงก่อนหน้านะ มันจะได้ไม่ มันจะไม่ได้เห็นสีชัดมาก สวยมาก ทาแล้วขาวจริง เลิศตรงได้เป็นไซส์จริงเนี่ยแหละค่ะ ก็สำหรับ PAMBOX ทั้งหมดในเดือนนี้ ก็จะมีที่เห็นเท่านี้นะคะ เดือนนี้ที่เลิฟสุดคืออันนี้เลย เรียบร้อยแล้วก็สำหรับเปิดกล่องในเดือนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าจะเป็นอะไรเนี่ย ก็มาติดตามดูกันต่อนะคะ ไว้เดี๋ยวจะทำ how to สำหรับลิปสีนี้ให้ดูกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย